สวัสดีค่ะ วันนี้ช่องเที่ยวกินรีวิวต้องก็จะมารีวิว พริกแฟนซีวันนี้มาพบกับช่องเที่ยวกินรีวิวนะคะ เดี๋ยวจะมาแนะนำวิธีการดูแลนะคะทุกคน สวัสดีค่ะทุกคนก็สวัสดี วันสงกรานต์นะคะ ปีใหม่ไทยนั่นเองนะคะ ก็ขอให้สุขภาพแข็งแรงร่ำรวยแล้วก็มีความสุขนะคะ วันนี้ต้องก็มารีวิวพริกแฟนซีค่ะ นี่สวยมากๆเลยค่ะทุกคน พริกแฟนซีนะคะ ต้องอยากให้ทุกคนเห็น น้องนะคะนี่ค่ะ ต้องอยากให้ทุกคนเห็นนะคะต้องก็มารีวิวพริกแฟนซีนั่นเองนะคะ มากับเสื้อ สวยๆนะคะ ใส่สงกรานต์นะคะ ลายดอกทานตะวันสีส้มสดใสมากๆเลยละค่ะทุกคน ส่วนพริกแฟนซีนะคะ ก็จะมีให้เห็นก็มีสีม่วงนะคะ สีแดงแล้วก็สีเหลืองนะคะ ก็ไม่รู้ว่าเผ็ดหรือเปล่านะคะ วันนี้ต้องก็จะมาแนะนำการปลูกและก็การดูแลพริกแฟนซีปลูกในห้องเช่านั่นเองนะคะ ปลูกในห้องเช่าทำยังไงน้องถึงจะรอดแล้วก็ไม่ตายนะคะ ก็คือช่วงบ่ายนะคะ ต้องก็จะเปิดประตูนะคะ แล้วก็ให้น้องได้รับแสงแดดนะคะพริกจะชอบแดดมากๆเลยล่ะค่ะทุกคน ถ้าปลูกในห้องแล้วไม่มีแดดก็จะ ตายได้นะคะทุกคน แล้วก็รดน้ำช่วงเช้า1ครั้งนะพริกแฟนซีถือเป็นการทดลองปลูกของต้องครั้งแรกนะคะ ก็ ไม่รู้ว่าน้องจะเผ็ดหรือเปล่านะคะทุกคนนี่สวยงามมากๆเลยละค่ะ ใบเขาจะเยอะมากๆเลยค่ะ ส่วนดอกเขาก็เยอะเหมือนกันนะคะ ค่อยๆเจริญเติบโตนะคะ ลูกผลของเขานะคะ จะเป็นกลมๆน่ารักเชียวค่ะนี่ ก็สวัสดีสงกรานต์ขอให้ทุกคน ปลอดภัยเดินทางปลอดภัยทั้งไปกลับนะคะ แล้วก็เป็นวันที่ดีสำหรับประชาชนชาวไทยเรานะคะ จะได้กลับบ้านไปหาพ่อหาแม่ไปหาญาติผู้ใหญ่นะคะ แล้วก็ เป็นความสุขของ เราทุกๆปีนะคะ ทุกๆคนที่มาทำงานที่กรุงเทพนะคะ ก็ปีหนึ่งก็จะมีครั้งหนึ่งนะคะ ที่หยุดยาวที่สุดนะคะ หยุดถึง 5 วันเลยค่ะ ก็ เป็นการพักผ่อนนะคะ แล้วก็ได้อยู่กับครอบครัวส่วนต้องนะคะ ไม่ได้กลับนะคะ ปีนี้ก็ไม่เป็นไรก็ได้โทรไปหา แม่แล้วนะคะ แล้วก็เข้าใจกันนะคะ เป็นเพราะอะไรถึงไม่ได้กลับอะไรอย่างนี้นะคะ ก็วันนี้นะคะบ้านเราก็จะเรียกง่ายๆว่าพริกตุ้มนั่นเองนะคะ เขาจะมีลักษณะคล้ายๆมะเขือพวงบ้านเราอะค่ะ เป็นลูกกลมๆนะคะ แล้วก็มีประโยชน์นะคะ สามารถนำไปรับประทานได้ แล้วก็ใช้เป็นปรุงอาหารได้ ส่วนรสชาติจะเผ็ดหรือไม่นะคะ เดี๋ยวต้องจะมารีวิว แล้วก็กินให้ทุกคนดูว่าจะเผ็ด ถ้าพูดทางการตลาดนะ พริกก็เป็นปัจจัยหนึ่งในการทำอาหารนะคะ ส้มตำลาบก้อยต้มยำนะคะ ทุกคนก็เป็นที่ต้องการของตลาดมากๆเลยนะคะ ทุกคนในครัวเรือนก็จะต้องมีพริกนะคะ ไม่ว่าจะเป็นผัดกะเพรานะคะ มีความต้องการสูงมากๆเลย โอกาสทางการตลาดก็จะสูงมากๆสำหรับพริกนะคะ ทำไร่เท่าไหร่ก็ไม่พอขายนะคะ เพราะว่ามีความต้องการในตลาดสูงนั่นเองค่ะ จะปลูกเป็นพริกกะเหรี่ยง ประเภทพริกปรุง อันนี้ก็เป็นพริกประดับพร้อมทานได้นะคะ ก็มาไอเดียในการทำการตลาดด้วยนะคะ ทุกคนก็ ไม่ว่าจะเป็นพริกขี้หนู พริกชี้ฟ้า พริกหยวก หรือพริกหลายๆประเภทนะคะ ก็เป็นปัจจัยหลักนะคะที่ประชาชนทั่วไปหรือทุกๆคนในครัวเรือนนะคะ ที่ชอบทานเผ็ดรับประทานในครัวเรือนนะคะ ก็จะต้องมีความต้องการสูงมากๆเลยนะคะ ในหนึ่งมื้อเราก็จะต้องมีพริกนะคะ เพราะว่าพริกสำคัญมากๆเลยจะทำให้รสชาติอาหารอร่อยค่ะ แถมยังมีวิตามินซีด้วยนะคะ แล้วก็ช่วยลดการเครียดทำให้ร่างกายผ่อนคลายด้วยละค่ะ แต่ถ้าหากทานเยอะเกินไปก็จะไม่ดีต่อสุขภาพนั่นเองนะคะ โดยเฉพาะใครที่เป็นโรคกระเพาะแบบต้องนะคะ ก็ถ้าทานเยอะก็จะเจ็บกระเพาะได้นะคะ ส่วนเป็นไอเดียนะคะในการปลูกพริกประดับก็ยังเป็นที่ต้องการของทางการตลาดนะคะ ส่วนพริกที่สามารถทานได้ก็เป็นปัจจัยแรกเลยนะคะ เป็นปัจจัยที่ดีแล้วก็เป็นโอกาสทางการตลาดที่ดีมากๆเลยล่ะค่ะทุกคน ก็ พูดเกี่ยวกับพริกนะคะ พริกที่ ต้องก็เคยปลูกพริกที่พริกกะเหรี่ยงนะคะ ที่ข้างระเบียงแต่ก็ตายไปแล้วนะคะ ก็พริก 20 บาทเราสามารถทานได้หลายมื้อเลยล่ะค่ะ ถ้าเกิดเราซื้อพริกสดมานะคะ เราก็จะเก็บได้ไม่นานนั่นเองค่ะ เขาก็จะเกิดการเหี่ยวหรืออาจจะเกิดการเน่าได้นะคะ เพราะฉะนั้นถ้าเราซื้อพริกมาเป็นต้นนะคะ เราก็จะเก็บได้นานขึ้นนั่นเองค่ะ ก็เลยมาแชร์ไอเดียในการเก็บพริกด้วยการซื้อต้นสดๆนี่แหละค่ะ มา ปลูกไว้ที่ห้องแล้วก็ให้ความรักให้การดูแลนะคะ แล้วก็ใส่ใจในการปลูกนะคะ ต้นไม้แต่ละชนิดนะคะ ที่เราใส่ใจแล้วก็ต้องทดลองนะคะ ปลูกในห้องเช่า ปลูกในห้องนอน ก็พริกตัวนี้สามารถปลูกในห้องเช่าได้นะคะ หรือปลูกในห้องนอนได้ แต่ ต้องมีแสงแดดประมาณครึ่งวันนะคะส่องให้เขานะคะ เขาจะได้ไม่ตายนั่นเองละค่ะทุกคน ก็เป็นเคล็ดลับเล็กๆน้อยๆที่ต้องปลูกพริก ประดับนะคะ มาให้ทุกคนได้รับชม เดี๋ยวพรุ่งนี้ต้องจะมาชิมพริกประดับให้ทุกคนดูนะคะ ว่าจะมีรสชาติยังไง กดติดตามกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องเที่ยวกิน รีวิวด้วยนะคะ ก็ลาไปก่อนแล้วค่ะทุกคนแล้วพบกันใหม่ใน EP หน้านะคะ ว่าต้องจะมารีวิวต้นไม้ประเภทไหนที่สามารถปลูกในห้องได้นะคะ ปลูกในที่ร่มได้ ตอนนี้ต้องกำลังศึกษาทดลองอยู่นะคะ โอเคค่ะ แล้วพบกันใหม่ค่ะ สวัสดีค่ะ